สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map The Forge นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอัปเดตที่เขาอัปเดตมาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้มี mini update เข้ามานะครับ แก้นู่นแก้นี่เหมือนจะแก้เราพวกใช้โปรด้วยนะครับ ที่ dupe ของกันนะนะ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เขาพยายามแก้อยู่นะครับ แต่จากที่เห็นนี่เหมือนจะมีการปั๊มของกัน แต่ว่าก็ช่างไปเถอะเพราะว่าเราไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ spoil อัปเดตกันสักนิดนึงว่าเขา spoil อะไรมาแล้วก็มีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเป็นโค้ดไว้ให้ด้วยนะครับ โค้ดที่ยังใช้ได้อยู่ตอนนี้ แล้วก็โค้ดทั้งหมดนั่นเองนะครับหรือก็โค้ดทั้งหมดนั่นแหละ โดยที่ spoil อัปเดตเนี่ยจริงๆเขามีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สามสิบเอ่อช่วง สามสิบ ยี่สิบแปด แล้วนะครับนี่สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าแบบนี้คืออะไร เดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้มาพาดูอัปเดตหน้าก่อน อันนี้เขาใช้คำว่าเป็นโลกสามนะครับ ก็เอาง่ายๆคือเป็น chapter สามมาแหละ เพราะว่าในเกมนี้ยังมีแค่สอง chapter เท่านั้นนะครับตรงนี้ แล้วก็จากที่ลองเล่นมาเนี่ยสายฟรีอยู่ได้สบายเลย เพราะว่าส่วนตัวเล่นแบบสายฟรีเลยไม่เติมสัก game pass เลยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่สอนที่สอนเล่นไปแล้วเนี่ยอาจจะเติมสักนิดนึงเพราะว่า เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ความเร็วนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นบอสในโลกสามอ่าจากที่ดูนะไม่แน่อาจจะเป็นบอสในโลกสองเหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่าอ่าอัปเดตล่าสุดที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันเป็นโลกใหม่นั่นเองนะครับนี่เป็น Volcanic Deep นะก็คือลึกลงไปอีกในชั้นภูเขาไฟนั่นเองนะครับตอนนี้มีกรงบังไว้อยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้เพิ่ม feature อะไรเข้ามานั่นเองอ่านี่ตามที่เขาบอกไว้เลย โดยที่พื้นที่ที่เขาเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของมุมอยู่ใต้ถ้ำลาวาเลยนะครับ ทุกคนที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเห็นแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูสักนิดนึงนะครับ เผื่อคนไม่ได้สังเกตนะ ไม่แน่ไอ้บอสที่เป็นโซ่อย่างที่บอกไปอาจจะเป็นในโลกนี้ก็ได้นะครับ ไม่ใช่โลกหน้านะ เพราะว่าโลกหน้าน่าจะเป็นธีมหิมะซะมากกว่านะครับ เกาะน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องที่เขาเพิ่มมา แล้วก็ถ้าเราใครสังเกตดีๆ ในช่อง achievement เนี่ย มันจะมีเป็นการล่าบอสอยู่นั่นเองนะครับ นี่ไอ้ตรงนี้เห็นไหมเป็น boss hunter นั่นเองใครที่ไม่รู้ว่าทำยังไงตอนนี้เขายังไม่มีให้ทำนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีระบบบอสเข้ามานะ ใน patch หน้าก็จะมีเป็นบอสใหญ่เข้ามา อันนี้จากที่เดานะครับ น่าจะมาอยู่ในไอ้ลูกกรงนี่แหละ อันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับ เวลาตีก็อาจจะ drop ของดีๆอ่าอย่างเช่นพวก rune ระดับสองอะไรพวกนี้ เดี๋ยวรอดูตอนที่เกมอัปเดตแล้วกันนะครับ ตอนนี้ตัวเกมยังไม่ได้อัปเดตอะไรมามาก แค่แก้บั๊กแล้วก็แก้คนใช้สคริปต์อะไรพวกนี้นะครับอ่าแล้วก็มี spoil มานิดๆหน่อยๆอาจจะมีเป็นเอ่อเป็นชุดมาให้ซื้อนะครับ เป็นเหมือน outfit นะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็โลกสามอย่างที่บอกไปว่าเป็นธีมหิมะเลย ใครกำลังเป็นปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T-Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ โดยที่ตัว dev เองเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าเป็น huge content แล้วก็มีบอสมาด้วย อ่าตามนี้เลยนะครับ ก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นบอสจาก Volcano Deep นั่นเองนะครับ ก็คือส่วนลึกลงไปในส่วนของ Volcano ไอ้ด้านขวามือ เดี๋ยวเราดูว่าจะปลดยังไง แล้วก็จะมีเป็นไอซ์อ่านี่ Ice Crystal bug ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าไอ้ patch หน้าเนี่ยคริสตัลที่ขุดได้จากไอ้ Goblin Cave เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ อันนี้เดี๋ยวรอดูกันนะครับเออนี่จะเป็นมอนที่เขา spoil มาเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นการ port เข้าเกมแล้วนะครับในเซิร์ฟ test นะอ่านี่มีงงมีเงารายละเอียดประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเป็น Elite มาให้ดูด้วยนะครับ นี่ Elite จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เขาบอกว่าตัวใหญ่ขึ้นนะเอออาจจะเจอมอนที่เรียกลูกน้องได้หรือเปล่านะครับ อันนี้รอดูอยู่นะ หวังว่าในอนาคตจะมีระบบเป็นแบบสายเวทอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า spoil อันนี้ก็เหมือนเป็นนักเวทนะเออไม่น่าใช่นักเวทที่ถือเคียวหรอกก็ไม่แน่นะครับ ในส่วนของรายละเอียดอัปเดตล่าสุดที่เขาเพิ่มเข้ามาก็มีอีกเล็กๆน้อยๆนะครับที่อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากนะครับ เพราะว่าเราเป็นสายฟรีนะ ก็อันที่สองคือสำหรับเหมือนแก้ในการ อะไรสักอย่างนะครับ ก็คือ optimize ให้มันดีขึ้นนั่นแหละเอาจริงๆตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าใครไม่ได้เล่นในแบบคน low graphic นะเออเขาบอกว่าน่าจะปรับให้มันลื่นขึ้นเอาง่ายๆนะครับ ตรงนี้ อันที่ สาม ก็จะเป็นการใช้ game pass นะครับไอ้เจ้าตัวช่างไอ้แท่นตีเหล็กเนี่ยทุกที่นะเออเป็น Forge Anywhere นะ ก็แปลว่าก่อนอันนี้มีบั๊กนะครับ อันนี้ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้เติม game pass แล้วก็อันที่ ห้า อันที่ สี่ ที่เขาเพิ่มมานะครับไม่ใช่อันที่ ห้า อันที่ ห้า จริงๆก็ยังไม่เห็นตอนนี้ใครที่เห็นก็ฝากคอมเมนต์ทีนะครับ เพราะว่าเราข้ามอันที่ ห้า แป๊บหนึ่งอันที่ ห้า เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเพิ่มนะครับในส่วนของ Red Particle ก็น่าจะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์แดงๆนะครับ เวลามอนหรือว่า mini boss เนี่ยมันตีเป็น Heavy Attack มานะครับ อันนี้ก็แอบงงอยู่นะว่ามันมีไหมเพราะว่าตอนนี้ไปดูจากไอ้ Reaper ที่เป็นบอสใหญ่สุดก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับ ส่วน patch สี่นะครับเขาแก้เป็นในส่วนของสคริปต์นะ ใครที่ใช้โปรใช้อะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีเป็นคนที่ dupe item อยู่นะครับ dupe item ก็เผื่อใครงงนะครับสำหรับการ dupe item ก็เขาจะเหมือนเสกไอเทมอีกอันนึงขึ้นมานะครับ หรือว่าฟาร์มหนึ่งได้ถึงสองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราฟาร์มไอ้เจ้าตัวนี้นะครับไอ้แม็กไมตัวนี้นะเออแม็กมานั่นแหละเออแม็กแม็กมาเออช่างมันไปนะครับเออเราไม่ค่อยเก่งกินเท่าไหร่นะตัวนี้เนี่ยสมมุติถ้าเราตีมาได้หนึ่งเนี่ยมันอาจจะ dupe มาเป็นสิบเลยก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ความร้ายแรงของการ dupe เนี่ยเยอะแค่ไหน แต่จากที่เขาปล่อยไว้สักพักหนึ่งจนกว่าจะแก้ก็น่าจะร้ายแรงไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้คำแนะนำสำหรับสาย Free to Play นะครับในช่วงเริ่มแรกๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลย อันนี้เราเข้าช่วง End Game แบบไม่ค่อยเร็วขนาดนั้น เพราะว่าเราไปเสียเวลาทำไอ้เจ้า quest Goblin Cave อยู่นะครับ ถ้าเราไม่ทำไม่เสียเวลาในการทำเนี่ย ส่วนตัวจะเล่นอยู่ประมาณ แปดเก้า ชั่วโมงนะครับ ถึง End Game พอดีนะ มี AFK เล็กๆน้อยๆประมาณ สาม ชั่วโมงนั้นเล่นมือหมดนะครับสำหรับใครที่ข้ามมานะครับ แนะนำให้ถ้าไม่สนใจเรื่อง รายละเอียดอัปเดตก็ไปดูโค้ดใต้ description นะครับเผื่อแบบเออข้ามมาตั้งแต่ต้นเลยนะแนะนำให้ย้อนไปดูก่อนนะครับเรื่องโค้ดเดี๋ยวเราจะรวมไว้แต่อันแรกๆที่มันยังพอใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็อันที่หมดไปแล้วนะตอนนี้เนี่ยจากที่รวมโค้ดมาทั้งหมดเนี่ยเอ่อ quest ที่เราไอ้โค้ดที่เราจะใส่ได้เนี่ยมีประมาณสี่โค้ดนะครับแล้วก็ reroll ที่เราจะได้ในการรีเผาประมาณยี่สิบกว่าอันเลยนะเพราะว่าเขาแจกแบบเบิ่มๆจริงแล้วก็แนะนำให้รีบใส่ก่อนหมดนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็โค้ดน่าจะเริ่มไล่หมดอายุแล้วก็มีโค้ดใหม่มาแล้วนะครับจากที่เดาก็คืออัปเดตหน้าโค้ดสี่โค้ดนี้น่าจะหมดอายุแล้วนั่นเองอ่ะมันมีเป็น totem lucky ให้ด้วยนะครับอ่าส่วนของโทเทมนี่ยังไม่ค่อยแนะนำไม่ใช้ให้แนะนำใช้ช่วงท้ายเกมนะช่วงโลกหน้านะครับแล้วก็ไอ้ Goblin Cave ตัวนี้เนี่ยวิธีการปลดล็อกก็มาคุยกับเจ้าตัว King Goblin ตัวนี้จริงๆไม่แนะนำให้ทำเลยเพราะว่าเป็นคอนเทนต์ที่เรียกได้ว่าเราจะต้องไปฟาร์มของเยอะนะครับก็แนะนำให้ซื้อเป็นเจ้าที่ขุด Pickaxe Arcane ตัวนี้หรือว่าจะไปซื้อไอ้ที่ขุดแมกมาก็ได้นะครับในส่วนของที่ขุดสองอันนี้เห็นมีคนบอกว่าไม่ต่างกันมากแต่จริงๆมันต่างกันเยอะจริงๆแล้วก็มันจะมีที่ขุดที่เอ่อเอาไว้ช่วงเกือบจะ late game นะครับเหมือน หลอกขายแต่จริงๆแล้วก็ยังดีอยู่ยังพอดีอยู่ตัวนี้นะครับไอ้เจ้าที่ขุดไอ้เรืองแสงตัวนี้นะเพราะที่ขุดเรืองแสงตัวนี้เนี่ยมันตีเร็วที่สุดในเกมนะครับณ patch นี้แต่ว่าใน patch หน้าเนี่ยไม่แน่นอนแล้วเพราะนั้นก็ส่วนตัวมองว่าถ้าจะซื้อจริงๆไม่แนะนำซื้ออันนี้นะครับแนะนำให้เก็บข้ามไปซื้อไอ้เจ้าตัว Pickaxe สีเหลืองหรือว่า Pickaxe Arcane ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับคนที่ดูถึงท้ายคลิปนะประมาณนี้กันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปสอนเล่นไปซะอีกนะครับสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับถ้าพูดตรงไหนที่ผิดไปหรือว่าตรงไหนผิดไปขออภัยด้วยแล้วก็อยากให้แนะนำอะไรหรือว่าจะมีอะไรที่แนะนำคุณลงหน้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ